รองเท้า73นะครับพี่
โอ้โอ้โอ้ เออเออ แค่นี้ได้ไหม
ต้องลองถามเขาดูพี่
อาเธอแค่นี้ได้ไหมขอละถือว่ามึงก็อยู่พี่มานานมึง
อารันแบกไปอารัน
พูดได้กูหน่อย
อารันแบกไป
พี่ลีนพี่
โอกาสคนเรามันมีแค่ครั้งเดียวถ้าอยากได้มันคืนมันกลับมาต้องซื้อ
เสื้ออลันเสื้อมึงลืมอะไรเนี่ยเฮ้ยอลัน
เฮ้ยอารันจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะ
ไปพี่ด่วน
อุ้มแบกไปดิแบกเข้าไปละแบกเข้าไปในร้านดิอารัน
ถอดหมวกด้วย
แบกเข้าไปในร้านถอดแว่นด้วยถอดอะไรต่างๆด้วยเฟอร์นิเจอร์
ถอดให้หมดเอาให้เหลือแต่ตัว
โอกาสคนเรามันมีแค่ครั้งเดียว ถ้าอยากได้มันกลับมาต้องซื้อ โอกาสคนเรามันมีแค่ครั้งเดียว
ไอ้สัตว์
ถ้าอยากได้มันกลับมาต้องซื้อ
ระดับหัวแก๊ง
เสื้อ 15
RS
โอกาสคนเรามันมีแค่
พี่
หัว KS ไอ้เย้
ครั้งเดียว
แขน
ย
ถ้าอยากได้มันกลับมาต้องซื้อ
15
สวย เออเออ ไอ้เหี้ย เออ
ที่เหลือ0กับ-1หมดเลยพี่
โอ้โหยเอ้ยเหมือนซานต้าเฮียไม่รู้เดี๋ยวตอนเนี้ย
หมวกด้วยพี่
ถอดหมวกถอดแว่น ถอดอะไรให้หมด มานี่ ลืมไป
ลุงเปลี่ยนไปขอโทษครับทุกคนผมขอโทษจริง
ว่า อารัน
โอ้โหมีผู้หญิงด้วยคุยเอ้
พาขึ้นมา
ย
ไปไหนครับไปไหน
อารันไปอุ้มขึ้นมา
พี่ลีนพี่
ไม่อยากเห็นตัวเองอะ
คันนี้พี่
อารันไปอุ้มขึ้นมา ขึ้นมา
ไม่อยากเห็นตัวเอง โอ้
โอกาสคนเราอ่ะมันมีแค่ครั้งเดียวพี่
ทำอะไรเนี่ยอาเธอร์
ถ้าอยากได้มันกลับคืนมาต้องซื้อ
ลุงผมเปลี่ยนไป
อารันลงไป
เอามึงช่วยอะไรกูได้อะถ้ากูช่วยอันนี้มึงเนี่ยมึงช่วยอะไรกูได้อะ
โอกาสคนเรามันมีแค่ครั้งเดียว
เธอ
ถ้าอยากได้มันกลับคืนมาต้องซื้อ โอกาสคนเรามันมีแค่ครั้งเดียว อารัน
เอางี้เอางี้เอางี้เออถ้ามี
อารัน
อาเธอ
อารันอุ้มไป
คุยกันก่อนคุยกันก่อนอาเธอ
แบกเข้าไปอารันแบกเข้าไปในร้าน
เธอคุยกันก่อนเดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้นะ
แบกเข้าไปในร้านอารัน
จะไม่ได้อีกนะเธอจะไม่ได้เลยนะอาเธอ
อารัน แบกเข้าไปในร้าน กดก็คือกด
นี่ครับพี่ หัวเลข0พี่ ไม่ต้องมีสีใดๆ เพราะหัวเราบ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วพี่ เขาว่ามางี้
ใส่หมวกเลย
เรียบร้อยพี่
โอกาสคนเรามันไม่แค่ครั้งเดียวถ้าอยากได้มันกลับคืนมาต้องซื้อ โอกาสคนเรามันไม่แค่ครั้งเดียว ถ้าอยากได้กลับคืนมาต้องซื้อ
เลขอะไรเลขอะไร เออ
อีคิวซัง ครับผม 好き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 
ไม่ลงกูไม่ลง
愛してる。好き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 一
โอ้
休さん。
อะไรเนี่ย
とんちは鮮やかだよ一
เปิดประตูให้กูทำเฮียอะไร
休品。度胸は満点だよ一級品。
โอเคครับบอสแค่นี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผม แค่นี้ใช่ไหมครับบอส
ไหนครับ อือฮึ
ครับ โอเคยังครับพอใจสมใจยังครับ บอส
อืม
ที่อยากจะให้ผม พอจะแบบ สื่อถึงความภักดีของผมได้ยังครับอันนี้
อืม
<laughs> พอแล้ว
ว่าไงดี
ไอ้เหี้ยนี่ก็เอาไม่หยุดเลยนะไอ้สัตว์ถ้ามึงทำเนี่ยแม่งให้กูทำอีก
โอกาสคนเรามีแค่ครั้งเดียว ถ้าอยากได้มันกลับคืนมาต้องซื้อ
แล้วก็ต่อไป คือรถ
อลัน
ครับพี่
โอ้เหนื่อยว่ะเย้ ผมจะบอกว่าวันนี้ผมตี <coughs> กิฟต์ตัวไหนไป
อืม
แปดที
เราไม่คุยกันแบบนั้นนะวันนี้
ไม่บอสจะบอกใช่ครับแปดทีครับบอส
อืม
แตกเยอะเลยครับ
อืม
ตังค์ก็หมดแล้ว ไม่เหลือแล้วครับเนี่ย
ไม่เอานะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอกาสอะโอกาสคนเรา
เก็บรถดิอลัน
ได้ครับพี่
อุ้ย
โอ้โหโห
โอ้ตายด้วยครับ
ขอโทษนะ
ขอโทษทีครับผม วันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจ
ถ้ากูหนีไปแข่งรถได้ไหมอีก10 นาทีเนี่ย
ลงมา
โอ้หวยเอ้ยไอ้เหี้ยสาวเพียบเลยหวยเอ้ย
มานี่มานี่มานี่
โอ้ <coughs>
มานี่มานี่มานี่ ไป โอกาสคนเรามันมีแค่ครั้งเดียว ไปเปิดประตูไว้พี่ คุณผู้หญิงครับมานี่นะคุณผู้หญิง
ว่าไงครับว่าไง
คนนี้หล่อไหมคนที่นั่งข้างหลังเนี่ย
คนไหนครับ
ถูกตรงสเปคไหมครับตรงสเปคไหม
ตรงสเปคไหมเนี่ยคนเนี่ยข้างหลังนะครับ นั่งข้างหลังเนี่ย
ฝรั่งพัทยาครับ
ก็ได้อยู่ครับแต่มีผัวแล้ว
ฟิล
โอ้ฮะ
อือหือ
ไปเลยไปเลย
เปิดไฟซี่เขินอะไรเนี่ยเปิดไฟซี่ รับลมหน่อย
มันเย็นอยู่เหมือนกันนะพี่
เฮ้ยเหี้ยไม่น่าเลยเหี้ย
อากาศดีนะเนี่ยวันนี้
เออ
พระอาทิตย์สองดวง
พี่ลีนเย็นเย็นไหมพี่
ตอบ
เอางี้เดี๋ยวเรามาตกลงกันก่อน
ครับว่าไงครับ ตกลงได้เลย
จะปลอมเสียงทำไม อะตอนทำไม่เห็น
คุยกันอ่ะ
เออตอนทำไม่เห็นต้องปลอมเสียงเลย
ถูกต้องเวลาคุยกันน่ะทำไมต้องใช้เสียงอื่นคุยกันทำไมไม่ใช้เสียงดีๆคุยกันอ่ะ
เออ เป็นอะไรครับเป็นอะไรมันอายเหรอมันอับอายขนาดนั้นเลยเหรอ
เขินรับ
รออะไรเนี่ยเหี้ยกูไม่เคยแต่งอย่างนี้เลย
เอางี้เรามาคุยกันเราดีกว่าเรา
ลงมาครับลงมา
เดี๋ยวผมจะพา ไปมอบตัวที่สอนอแล้วก็ไป ยอมรับซะ
เรื่องอะไรครับบอส
เรื่องที่ปลอมแปลงเอกสารแล้วก็เรื่องที่ใส่ร้ายผม แล้วก็ไปชักชวนให้คนอื่นคล้อยตามตัวเองไปด้วยเนี่ย
บอสมันหนักเลยนะ
อ้าวจะให้ผมแจ้งเองหรือจะมอบตัว
โอกาสคนเราอ่ะมันมีแค่ครั้งเดียว
ตำรวจรวยนะครับบอส ตังค์เดี๋ยวที่ผมบอกครับว่าคริปโตผมก็แตกเยอะครับวันนี้
อ้าว ใครเป็นคนกระทำล่ะใครเป็นคนกระทำ ก็ตัวคุณทำเองไม่ใช่เหรอ ถูกไหม
ถูกครับ
ทุกคำพูดเนี่ย ก็เป็นคนพูดเองเนาะ ใช่ไหม
ครับ
อืมจะให้ผมแจ้งความหรือจะไปมอบตัวเอง
เดี๋ยวไปมอบตัวเองก็ได้ครับบอส
อืมไปขึ้นมา
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้ว
รอสักหน่อยไหมครับหมายถึงว่าเดี๋ยวเรา